มาเลยครับมาเลยครับอยู่นครครับนครศรีครับ
ได้ค่ะ
อำเภอบางขันครับผม
ไอติมมาแล้วค่ะ เอาอีกจานเหรอคะ
เข้ามาแล้วกดหัวใจด้วยนะครับ
ไหนเห็นยูจินไหม
เห็นครับพี่
ย้ายมาทางนี้อีกทีนึง
โทษนะครับ
เก่งมากจ้า ทำงานจะได้มีตังค์ไปกินไอติมจ้า นี่นะคะน้องยูจินหยิบจานให้เลย
ยูขา
ค่ะเอาค่ะอะไรล่ะ ทานได้เลยนะคะ เอ้ยพ่อยัดพี่ดอยใต้นะ
มาเลยครับมาเลยครับ
ไม่ผ่าตักแก
อำเภออะไรนะบางชันเหรอ
ไม่ตันแล้วไม่ตันแล้ว
วังหิน วังหินบางขัน
วังหินนะคะวังหินวังหินนะคะใคร
ที่วังหินนครศรีครับ
ควยบานต้วนน้อง มาได้เลยค่ะ
อยู่นครศรีธรรมราชครับวังหินครับผม
วังหิน
พี่ยิวกำลังตามมาครับผม
ว้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่ไว้หลังๆก็ได้ อาดินกินจ้ะ
เข้ามาแล้วกดหัวใจด้วยนะครับ น้องลิลลี่น้องลิลลี่มาไหมครับ
กำลังอาบน้ำจ้ะ
น้องลี่กำลังอาบน้ำครับผม
พ่อยิวกำลังมา สวัสดีค่ะ ป๊าป๊าเหรอโอเคมันเรียกผิด
คนเยอะมากเลยนะครับดูจากบรรยากาศ
หวยยับก็ไปต่างชายน้องไอ้นี่ติ ยับไปต่าง ใจคนใจใจก็
มันจะมีพวกขนมจีนขนมหวานนะครับ ใช่ครับข้าวเยอะมากครับวันนี้เอาข้าวมาเยอะมากครับ
มีกับข้าวเยอะเลยค่ะ ข้าวหมกก๋วยจั๊บขนมจีน ข้าวแกงขนมหวาน เขียวหวาน ก๋วยจั๊บนึกว่าตักแบบประนีประนอมคนยืนรออยู่ ตักไอ้วุ้มวุ้มวุ้มอยู่นี่เนื้อรุดไปแล้วเหรอคะ
อยู่วังหินครับจังหวัดนครศรีครับ
หวานใหญ่หัวปลาจุน หวานใหญ่หัว ป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊าอยู่มาแล้วหันกล้องไปหาป๊าป๊า
มาแล้วครับพี่ยิวมาแล้วครับ
เจ้าไปเอานะ
มาแล้วครับพี่ยิว
ป๊าป๊ามาแล้วอยู่ ป๊าป๊ามาหยิบไก่แล้ว
โทษครับโทษครับ
แต่ยังก็ไม่อยู่วันคือแข็งแรงนะ น้องตอนนั้นมีไม่อยู่คือยกเองได้หมด เน้นเลือดได้เลยค่ะ เน้นเป็นไก่ เออแกเน้นเลือด เตอร์ก็อย่าตามเลย
มาแล้วครับคุณพ่อมาแล้ว
ว่าเน้นเลือดล่ะ เขาเป็นคนโบเนาะ เออเครื่องเคียงมาแล้ววะ
มีคนบอกว่าพ่อยิวออร่ามาก
ยืนตักไอ้หน้าลงในข้าวก็ไม่ชม
<laughs> อำเภอวังหินครับผม
ใช่มาแป๊บเดียวชม
อิสลามทานได้ครับมีข้าวหมกไก่ครับสำหรับอิสลามครับ
ข้าวนิดเดียว เอาไก่จิ๊บชิ้น ยอกยอก
ตัว
ไปเปิด
อ่า
ข้าวนิดเดียว แต่หุ้นเหรอคะ เดี๋ยวนะคะแม่ช่วยตรงนี้ใต้ก่อน
เข้ามาแล้วกดหัวใจด้วยนะครับ พี่เจนเกิดที่นครศรีธรรมราชครับผม ที่จังหวัดนครศรีครับวังหินครับอำเภอวังหินครับ ใช่ครับวังหินครับ
ตัวอะไรเห็นมันบอกว่าโอ้ไอ้น้องง้อว่า ค่ะถ้ากันว่ามันไม่มีคนสวยไหม
วังหินเขา ทำไมอ่ะ
การถ่ายคลิปกับ
ใช่ แล้วใครบอกกินได้
มายินครับมายินมาได้คลิปกับ
ไม่เราพูดไปนานมากแล้วนะ ตอนแรกที่ถามมาก่อนไหนเขาบอกว่าใส่รสดีนี่ บอกอิสลามกินได้
ไม่มันมีคนมาถามแบบเจาะจงไงก็เคยถามคนทำ คนนั้นก็รู้ไป คนนั้นก็รู้ไปว่า เงียบเงียบไปเลย ทำไม
ไปทำไมคะ
ที่จังหวัดนครศรีครับ นครศรีอะไรนะวังหินเหรอ แล้วก็
ใช่วังหิน
อำเภอ บางขัน บางขันวังหินนะครับนครศรีครับ อำเภอวังหินครับ ตำบลวังหิน ให้คนกรุงเทพมา
ตำบลวังหิน
ตำบลวังหิน อำเภอ
อำเภอบางขัน
บางขัน
ตำบลวังหินอำเภอบางขันอยู่ กามกอย่างเลยนะ กามกอย่างมอง
อำเภอบางขันครับตำบลวังหินครับนครศรีครับ น้องลี่กำลังมาครับ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
โอ้ยเอามกโลก น่ากินมาก ใส่ผักไหม ราดเลยไหมหรือว่าไม่ราด
บอกว่าแม่เจนให้ข้าวเยอะมาก
ให้ไก่นิดเดียว
แม่เกดมาไหมครับแม่เกดมาครับกำลังมานะครับ ยูยูนั่งกินข้าวอยู่ครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในงานนะครับ นี่ครับ